สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตุ๊ดติ่ง Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมเรามาในทรงนี้ซึ่งเราจะบอกว่าวันนี้เราไปทำธุระมาทั้งวัน แล้วเพิ่งกลับมาถึงบ้านเมื่อกี้นี้เอง ซึ่งมีเซอร์ไพรส์ค่ะ BE-ORIGINAL ได้ปล่อย Dance Performance ของ Astro นะคะ เพลงวันออกมาเมื่อ สามสิบ สามสิบ กว่านาที สี่สิบ กว่านาทีที่ผ่านมา ซึ่งดิฉันยังไม่ได้ดูนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาหวีดพร้อมๆกันเลยเนาะสำหรับ reaction นั้นจะเป็นยังไงนั้นเราไปรอดูกันเลย ฉันเตรียมบงมาด้วยทุกคน เอาล่ะทุกคนสำหรับการ reaction เราจะบอกก่อนเลยนะคะว่าคลิปนี้จะถูกบล็อกหรือสามารถเผยแพร่ได้หรือไม่เรามาดูมารอดูกันเนาะเอาล่ะ เราจะเริ่มแล้วหนึ่งสองสาม BE-ORIGINAL บินหล่อมาก ทุกคนบินหล่อมาก อุ้ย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 ซานาซานาตัวเป็นหนุ่มแล้ว อุ้ยไม่ได้อย่าใส่ชุดแบบนี้ฉันห่วงนะหล่อมากพี่มยองจุนก็คือที่สุดแต่ทรงผมนี้คือเด็กมาก ช็อก ช็อก ฉันช็อก โอ้ยช็อตเมื่อกี้คือตายอ่ะ โอ้โห กี้กี้ทำไมกี้หล่อขนาดนี้อ่ะ พี่บีเนี่ยชอบโชว์แล้วเป็นแบบเนี้ยแล้วคือกระเทยไม่ไหวไง ไม่ได้ใส่เสื้อบางแบบนี้ไม่ได้ ไปเอาไม้เรียวมาอยู่นี้นะฉันจะฟาดอยู่ ทุกคนฉันอึ้งอ่ะ แล้วคือแสงสีในสตูดิโอคือเวอร์มากอ่ะ คือเป็นแสงสีของคอนเซ็ปต์ของอัลบั้มนี้เลย โอ้ย เบรกแดน จะได้เห็นฉันจะได้เห็นเต็มๆแล้ว อุ้ยแล้วจะบอกให้เราชอบลายเต้นของตานามากเว้ย ลายเต้นตานาคือเป็นลายเต้นที่เราชอบมาก โอ้ยทุกคนมันหล่อทุกคนเลยอ่ะจะหวีดใครดีอ่ะหวีดไม่ไหวอ่ะ เราจะบอกว่าเราชอบช็อตสุดท้ายเราจะบอกแล้วเราชอบช็อตไหน แล้วท่าเนี้ยคือไม่ไหวอ่ะ นี่ทุกคนทุกคนฉันชอบช็อตนี้มาก มันเหมือนคนกำลังจะล้มอย่างเงี้ยแล้วคือแบบ มันเท่อะ จบแล้วใช่ไหม จบแล้วทุกคน จบแล้ว ฉันช็อกอะทุกคนเชื่อไหมทั้งคลิปอะถ้าใครแคปได้นะ ฉันอ้าปากเกือบทั้งคลิปคือฉันช็อก ช็อกในที่นี้คือช็อกในความหล่อ คือทุกคนหล่อมาก หล่อทุกคนเลยอะหวีดไม่ทันอะทุกคนเอาไงอะ จริงๆ คือมันดีมากเลยอะคือตอนเนี้ยคลิปที่เรากำลังทำ react อยู่เนี่ย ไม่รู้ว่าจะปล่อยได้ไหมจะถูกบล็อกจากไอ้ BE-ORIGINAL ไหม เดี๋ยวเรามารอดูกันเนาะ ถ้าสมมติคลิปนี้ปล่อยออกไปก็คือ ไม่โดนบล็อกจ้า เอาล่ะทุกคนสำหรับการ reaction นะคะ BE-ORIGINAL ASTRO เพลง One Dance Performance เนาะก็ส่งไปแล้วเนาะสำหรับ ใครที่อยากให้เราทำ reaction เพลงไหนอีกนะคะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใครเรียนโลห้ามินมินมอมมอยกันด้วยเด้อ